มาหอดก็มาเจออ่ามาหอดก็มาเจอหวานใจเบาหลาครับ เรากำลังสิโซยเขาพอดีเลย เบาหลานี้ไปหาคุยผู้สาวว่าซาน
หาคุยสาวน้อย
เผาเบาหลาได้มื้อนี้หาคุยสาวหน่อย สามีเธอไปไส
หาคุยสาวน้อย
<laughs> สามีเธอไปคุยผู้สาวหน่อยหยอกๆครับหยอกๆหยอกน้อง
อ๋อ บอกอะ
เบาหลาได้เว้าอยู่บ่ซั่นว่าเฮาสิมาน่ะ บ่จักซ้ำ
บอกนะ
โอ้
บอกกี้นี่แหละบอกนะ
อะขึ้นขึ้น บอกเมื่อกี้นี่ บอกตอนสิไปน่ะ
อืม
ถ้าเฮามาแถวนี้นะครับต้องมาซื้อประกันภัยอยู่นี่ประกันภัยนี่มีจักบริษัทแน่นี่
มีสาม
มีสามแต่คนละบริษัทแม่นบ่
โดย
ถ้าจะเห็นผู้สาวงามๆแบบนี้ก็ต้องมานี่เด้อน้องหยังนี่อันนี้ลง YouTube
น้องหมิว
น้องหมิว ก็คือคนสวยครับสาวผู้ไทยครับ ผู้ไทยสวรรณเขตกับผู้ไทย ผู้ไทยละหาน้ำครับละหาน้ำครับพุ่นเดี๋ยวพุ่น บ้านอาดอนสบายดีอยู่แต่ว่าน้องบ่เห็นกันเฮิง
เลย
บ่เห็นกันตั้งแต่แกงเรือพุ่นเนาะแม่นบ่
แม่แม่แม่
เฮามาก็บ่ได้แวะน้องจักเทื่อครับก็เลยแวะมาเล่นน้ำเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เลย
กินข้าวแซ่บกินข้าวอิ่ม เบิ่งครับคนสวยครับเบิ่งยามใดก็สวย เดินทางแล้วครับเดินทางอีกเทื่อนึงแล้วครับผมอ่าตอนนี้เฮาอยู่บนสะพานของอ่า สวรรณเขตมุกดาหารครับสะพานแห่งที่สองของไทยลาวครับเฮาสิมุ่งหน้าเข้าไป เซโปนครับทุกคนก่อนสิฮอดเซโปนเฮาก็สิเข้าไปหาน้องไพลีก่อนแต่บ่แน่ใจว่าน้องสิอยู่บ้านบ่ทุกคนเพราะว่าเฮาสิไปแวะกินข้าวกับน้องแล้วก็ไปเฮ็ดคลิปนำน้องนิดนึงเนาะเพราะว่าก็เฮ็ดคลิปกับเพิ่นหลายเทื่อแล้วแหละแต่บางเทื่อก็บ่ได้ลงบางเทื่อก็ได้ลงครับลางเทื่อมันเอากล้อง GoPro ใส่ลางเทื่อมันก็เมมมันมีปัญหามันเต็มหรือว่าอ่ามันลบข้อมูลไปโดยอัตโนมัติเฮาก็บ่ได้ลงครับแต่เที่ยวนี้ก็สิข้ามฝั่งแล้วครับผมฮอดฝั่งลาวแล้วทุกคน บรรยากาศครับแม่น้ำโขงครับผม นี่แหละอากาศดีครับช่วงนี้อากาศหนาวครับ อากาศหนาวมากๆเบิ่งคนครับแสงแดดกำลังออก เดินทางครับทุกคนครับเจอกันอยู่บ้านนอกไพลีครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆคือเก่าครับทุกคน บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาเจอผู้สาวแสนสวย นี่เด้อใครอยากมาเจอผู้สาวแสนสวยต้องมาประกันเขาเอิ้นประกันหยัง
ซื้อประกันภัย
ประกันภัยด้านหลังเนาะ
โดย
เฮาก็มาซื้อนำเพิ่นประจำครับ ก็สิให้เรากดตู้ให้พร้อม
<laughs>
ซื้อ
ซอยซอยกดได้
แม่นซื้อหยังเกาะซื้อเจ้านะเฮาลืมแล้วเด้
ซื้อหมิว
น้องมิวคนสวย
โดย
สาวโสด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โสดร้อย
สดลอย
โสดร้อยโสดร้อยครับบ่หยอกน้องว่าโสดห้าสิบ
โดย <laughs> อันของเจ้าเป็นเล่มใหม่แมันบ่
เล่มใหม่
รถหยัง
รถกระบะ
ถ้าเฮามาแถวนี้นะครับ ต้องมาซื้อประกันภัยอยู่นี่ ประกันภัยนี่มีจักบริษัทแน่นี่
มีสาม
มีสามแต่คนละบริษัทแม่นบ่
โดย
ถ้าจะเห็นผู้สาวงามๆแบบนี้ก็ต้องมานี่เด้อน้องหยังนี่ อันนี้ลง YouTube
น้องหมิว
น้องหมิว ก็คือคนสวยครับสาวผู้ไทยครับ ผู้ไทยสวรรณเขตกับผู้ไทย
ผู้ไทยละห้าน้ำ
ผู้ไทยละหาน้ำครับละหาน้ำครับพุ่นเดี๋ยวพุ่น ซุมเพิ่น
มาหาได้เด้อ
ถ้าไผอยากเอ่อเห็นผู้สาวงามก็มานี่แหละนี่เฮานั่น
ของสน
มาทางนี้ตลอด <laughs> ว่าไงว่าซื้อบ่ซื้อก็ต้องมาแวะ
ลูกค้า วี ไอ พี ไปแล้วไอ้
วี ไอ พี แล้วเนาะ
แม่ วี ไอ พี ไปแล้ว
<laughs> น้องมิวครับเฮากับนางถ่ายเพิ่น
ซื้อนำ น้องมิวกับพี่บุญได้
พี่หยังก็อันน่ะ
พี่บุญ
อีบุญ
พี่บุญเนาะอันนั้นคือพี่บุญนะครับ เด้ออันนี้คือน้องมิวใครอยากคุยเราก็มาคุยอยู่นี่แหละ
เออ
คุยได้ตลอดแล้วว่าแต่กะมาซื้อกับประกันภัยซอยเรานำกะสิไปป้าเด้อบัดนี้เด้อผู้สาวไปละ
โดย บ๊ายบาย
ทั้งสองคนบ๊ายบาย
เด้อขอบใจเด้อ
ทางปลอดภัยเด้อ
โอเคครับ ขอบใจครับ ออกจากด่านเรียบร้อยแล้วทุกคนครับ กะสิมุ่งหน้าไปหาน้องไพลี่ครับอ่าว่าสิไปกินข้าวนำเพิ่นเนาะเพราะว่า บ่ได้นัดน้องดอก แต่ว่ามันขายของอยู่หั่นแหละก็ไปหามันก่อนเนาะไปหาน้องก่อนเนาะเพราะว่าบางเทื่อเฮาข้ามมาเฮาก็บ่ได้ไปหาน้องจักเทื่อแต่เที่ยวนี้ก็สิไปเยี่ยมน้องครับ ไปทักทายน้อง อ่าสุดก่อนน่ะมากับบ่าวนายก็ได้แวะน้องนิดนึงครับ แต่เที่ยวนี้ก็ว่าสิไปกินข้าวนำเพิ่นเนาะมาสุดก่อนน่ะเพิ่นบ่ทันเปิดร้าน เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วใหม่ๆเพิ่นก็เลยบ่ทันเปิด แต่เที่ยวนี้น่าสิเปิดแล้วทุกคนครับ เดินทางครับทุกคนชมบรรยากาศการเดินทางเที่ยวนี้นำเฮาครับเฮาจะถ่ายจากนี่แหละจากด่านหรือว่าจาก สะพานมาให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศการเดินทางเพราะว่าส่วนมากเฮาบ่ค่อยได้ถ่ายแบบนี้เพราะว่า ส่วนมากเฮาขับรถเองครับเฮาก็เลยบ่ได้ถ่าย แต่เที่ยวนี้เฮากะเดินทางแบบชิลๆครับผมทุกคนก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายบรรยากาศถนนหนทางของสปปลาวให้ทุกคนได้เบิ่งครับผม เห็นบรรยากาศแล้วครับ คิดเห็นบ้านเฮาตอนอ่า ครั้งในอดีตเนาะหรือว่าในอดีตนั่นแหละว่าง่ายๆเพราะว่า บ้านเฮาแต่ก่อนก็สิมีรถแล่นสายทางแบบนี้หลายครับแล้วก็ข้าวของมันก็สิบรรทุกแบบเต็มอัตราข้าวสารบ่คุ้ม ถ้าสิอัดแบบบ่เต็มอัตรามันก็สิบ่คุ้มนี่เขาเจ้าสิอัดเต็มไปเลยเห็นบ่ทั้งท้ายก็จักมันหยังยาหยังทั้งเทิงก็จักมันหยังยาหยังทางในนั่นบางเทื่อมีฮอดสัตว์เลี้ยงครับมีฮอดไก่เขาจะเอาไก่ยัดทางในมานำนะโอ้ยสุดก่อนน่ะเมาไก่เมาไก่อยู่ในรถตู้ครับทุกคนนี่ครับเห็นบ่บรรยากาศ อ่าได้บรรยากาศครับผม สุดยอดของการเดินทางมุ่งหน้าสู่เซโปนครับผมของสปปลาวเนาะสะหวันนะเขตครับเป็นภาคกลางของประเทศลาวถ้าเลยจากสะหวันนะเขตไปก็เป็นภาคใต้ของลาวครับ หลังจากเฮาขับรถมาสักพักหนึงกะ มาฮอดตัวเมืองอ่ามาฮอดบ้านเซโนเนาะเขาเอิ้นเซโนเนาะทุกคนเนาะ นะครับฮอดเซโนแล้วครับ เห็นเด่นที่สุดก็คือปั๊มน้ำมันปตทแล้วก็เซเว่นครับ สาขาที่สามหรือที่สี่นี่แหละนาทีที่สามครับ ก็ถามว่าฮอดนี่ก็ ยิงตรงไปเลยครับทุกคนแต่เฮาปัดออกซ้ายมันสิไปเวียงจันทน์ไปอ่า เขาเอิ้นนั่นก็ไปท่าแขกเนาะท่าฝรั่งประมาณนั้น ถ้าเฮาตรงไปนี่ก็สิไปเซโปนแล้วก็ ไปด่านลาวบาวครับทุกคนไปฮอดเวียดนาม ถ้าเฮาไปฮอดวงเวียนถ้าปัดขวาออกไปก็สิไปเอ่อจำปาสักครับลงลาวใต้เลยครับทุกคน นี่แหละครับผมเซโนครับความเจริญของเซโนก็เริ่มมีหลายขึ้นแล้วครับทุกคน เห็นบ่ร้านค้าร้านขายก็หลายแล้วก็มันเป็นเมืองที่ เป็นเมืองทางผ่าน ทุกทุกหม่องต้องผ่านนี่ถ้าสิไปเวียงจันทน์นะ สิลงใต้ก็ต้องผ่านนี่มันก็เลยมีการค้าการขายน่าสิใช้คำว่าตลอดทั้งคืนก็ว่าได้ครับทุกคนครับการค้าการขายแถวนี้ นี่ครับทุกคนถ้าเฮามาฮอดวงเวียนนี่เนาะถ้าเฮาเลี้ยวขวามันสิไปจำปาสักครับถ้าเฮาวนไปผิดก็สิไปเซโปนครับทุกคน มุมนี้ก็สำคัญครับผม ถ้าตามรถบรรทุกไปก็ฮอดจำปาสักกึก ไปฮอดลาวใต้กึก แต่นี่ก็คือไปเซโปนครับก็วนมาตรงคือเก่าครับทุกคน มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึงเนาะที่ ซุ่มเฮามาบางเทื่อก็งงๆหลงๆแหน่มาแรกๆเนาะทุกคน เจริญครับแถวนี้ก็เริ่มเจริญแล้วครับการค้าการขายก็หลาย ครับแถวนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะว่ารถมันสวนสองเลนเนาะทุกคนเนาะเลนเลนละข้างอะบ่แม่นบ่แม่นสองเลนเลนเดียวเขาเอิ้น ยานพาหนะครับผมในเขตชนบทครับกับประมาณนี้เลยทุกคน อ่าไปแล้ว ตอกรถตอกตอกครับรถวิโก้คอยาวครับไปแล้ว บรรยากาศการเดินทางครับ จากสวรรค์มุ่งหน้าสู่เมือง เซโปนเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศแบบบ้านๆโอเคครับเดินทางครับผมถ่ายเป็นระยะระยะให้ทุกคนเบิ่งเนาะบรรยากาศการเดินทางครับ อ่าก็บ่แน่ใจว่าสิไปฮอดพุ่นจักโมงเนาะแต่ก็อีกสักพักหนึงก็สิแวะน้องไผลี่ครับสิไปแวะกินข้าวนำไผลี่ ว่าสิแวะน้องไผลี่ครับแต่ว่า เพิ่นปิดร้านค้าครับก็เลยบ่ได้แวะเพิ่นเลย สบายดีครับผมสบายดีครับ สิมาชวนไปกินข้าวไปกินข้าวอยู่ไสเฮาบัดนี้ไปกินอยู่หั่นเนาะ
อ่านนั่นแล้วก็
แม่แม่บ้านอยู่อยู่แต่ว่า
ไปซื้อกาแฟ
โอ้ถามแม่บ้านก่อนเนาะอันนี้อันนี้ลูกลูกชายวะนี่นะ
บ่ลูกลุง
โอ้ เหมือนครับบรรยากาศครับร้านค้าเพิ่น
ท่านลูกชายเลยนี่
ว่าสิแวะน้องไพลี่ครับแต่ว่าเพิ่นปิดร้าน สงสัยอากาศเปลี่ยนสงสัยไข้สงสัยหนาวอยู่ ก็เลยมาแวะปีการก่อนก่อนสิไป มาแวะเพิ่นก่อน สิเข้าชนบทได้เที่ยวนี่ สิเข้าไปเขตชนบทครับเที่ยวนี่ บรรยากาศครับ บ่เคยเข้ามานั่งจักเทื่อครับอยู่ในบ้านเรานี่แต่ว่าหักกว้างอีหลีครับเข้ามานะอยู่ร้านขายกับข้าวเนาะขายเอ่อขายกาแฟแล้วก็ขายขายลาบขายต้มเนาะเบิ่งตอนแรกนึกว่ามันหลังน้อยๆแต่พอเข้ามาทางในหลังบักใหญ่เลยทุกคนเห็นบ่นี่เห็นบ่ครับนี่เฮาอยู่ชั้นสามกันได้นี่ทุกคนเห็นบ่มองลงไปเห็นบ่นี่น้ำท่วมฮอดชั้นหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่าอยู่ชั้นสามเสยครับกับข้าวเพิ่นมาส่งแล้วมาส่งผักก่อนบ่โอ้เบิ่งครับอืมอย่างคักเลยบรรยากาศแบบบ้านๆครับกินข้าวแบบบ้านๆเข้ามาในเฮือนเรานี่บ่ธรรมดาหน้าบ้านบ่ค่อยบ่ค่อยหรูหราปานใดแต่เข้ามาในเฮือนให้หรูหรามีฮอดโต๊ะหมุนพุ่นน่ะเบิ่งครับเพิ่นมาเสิร์ฟผักก่อนครับเป็นตากินเป็นตากินครับกินลาบกับต้มครับทุกคนก่อนสิเดินทางเข้าเซโปนเนาะโตเฮือนแถวนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดสูงไว้ครับเพราะว่าน้ำมันท่วมครับยามฝนนะหน้าฝนนี่เบิ่งเสากับโตเฮือนน่ะต่างกันต่างกันลิบเลยน้ำท่วมครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนะครับต้มครับกินต้มแล้วก็กินลาบสุกนำกันเด้อครับทุกคนครับก่อนเราสิเดินทางไปเซโปนเนาะนี่สาวผู้ไทยเด้อครับสาวผู้ไทยเด้อนี่ไปแล้วเราไปแล้วเราบ่เข้ากล้องเราไปอาดลาดแล้วหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเราก็สิเดินทางต่อครับนี่แหละครับจักแซ่บบ่แซ่บก็คือเห็นนี่แหละครับเบิร์ดครับเกลี้ยงตับครับพร้อมกับบรรยากาศแบบชิลๆครับผมอยู่ในบ้านเพิ่นเห็นบ่อยู่ชั้นสามครับตอนแรกย่างมาอยู่ชั้นหนึ่งนะพอมาฮอดหลังบ้านกลายเป็นชั้นสามเสยเลยเนี่ยมึงก็ฮู้ครับว่าพื้นที่มันต่ำขนาดใดเนาะทุกคนเห็นบ่โอ้บรรยากาศแบบบ้านๆครับผมหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็ขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อครับมุ่งหน้าไปเซโปนครับทุกคนครับก็มาเจอรถสองแถวเนาะคิดฮอดบ้านเฮาคือตะกี้เนาะทุกคนบรรยากาศแบบบ้านๆครับอากาศก็เริ่มเย็นแล้วครับแถวนี้หนาวแล้วมื้อแลงนี่คือสิหนาวอย่างคักของเต็มรถเลยโอ้แสดงว่าจอดให้คนลงอ่ามาแล้วแซงได้เลยนะครับโอ้ยอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตกันไปบรรยากาศแบบการเดินทางกะสิประมาณนี้แหละทุกคนถ้าไปเจอขบวนรถสิบล้อกะสิประมาณนี้แหละครับกะค่อยๆไล่ๆกันไปเพราะว่าอ่ามันแซงยากเพราะว่าขับขวาเนาะทางเขาเจ้านั่นพวงมาลัยพวงมาลัยเฮาขวาพวงมาลัยเขาเจ้าซ้ายกะค่อยๆไล่กันไปครับจนกว่าสิมีจังหวะก็จังสิแซงได้ รถพ่วงไทยครับส่วนมากกะสิเอาของมาส่งอยู่ เมืองพีนอยู่เซโปนครับส่วนมากสิเอาส่ง ส่งเศษไม้ยูคาเนาะเอามาเฮ็ดกระดาษครับส่งโรงงานจีนครับ ใกล้ๆฮอดเมืองเซโปนครับ ส่วนมากสิเอาพวกนั่นละมาส่งนะถ้าที่เราเห็น มาถึงหน้าบอแล้วครับทุกคนครับ ถ้าแม่นเข้าไปทางหน้ากะสิแวไปวิละครับ จากหน้าบอกะ ถ้าไปทางหน้าสักนิดนึงกะสิไปฮอดทางแวเขาวิละ ออกไปอันถาดนางลาวได้ครับผม ออกไปพุ่นแหละ แถวแถวอันบัวลภาแถวยังพุ่นได้เลยครับ ถ้าเขาปัดสายออกไปนะ ทางแววิละลึกขับอีกประมาณ บ่น่าสิเกิน สามกิโลครับน่าสิฮอดอ่าเมืองเซโปนครับทุกคน บรรยากาศการเดินทางคลิปนี้อาจสิมีแต่การเดินทางอย่างเดียวเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า เว้นผู้สาวแต่คนเลย เบิ่งครับบรรยากาศขนเขาขนของขึ้นรถขึ้นเรือลงอ่า บรรยากาศแบบบ้านๆครับหาเบิ่งยากแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ กะเฮาออกมาจากบ้านก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงละประมาณนั้นครับสิบโมง สิบเอ็ดโมง กลับมาฮอดนี่ก็สิประมาณสักบ่ายสองนิดๆครับ บ่ายสองครึ่ง ถ้าเฮาเลี้ยวเข้านี่ครับทุกคน ถ้าเลี้ยวเข้านี่ ก็สิไปวิละครับทุกคนครับ ถ้าตรงไปก็ไปฮอด เซโปนฮอดเมืองนองฮอดลาวบาวครับทุกคนบรรยากาศการเดินทางกับประมาณนี้เลย ข้ามสะพานนี้ไปก็สิฮอดโตเมืองเซโปนครับทุกคน นี่แหละครับเพิ่นประดับธงเพราะว่าเมื่อวานนี่เป็นวันชาติเนาะ วันชาติของสปปลาวครับเพิ่นก็เลยประดับธงสวยงามแน่เนาะ ก็คือเส้นทางนี้นะส่วนมากสิเจอแต่รถบรรทุกครับเทิงลาวเทิงไทยเทิงเวียดนามเทิงจีนครับ รถบรรทุกนี่สุดเส้นทางเลยมื้อนี้ เจอแต่รถบรรทุกอย่างเดียวครับแบบอย่างเยอะเลยทุกคน มาฮอดแล้วครับผมตัวเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตสปปลาวครับ เป็นเมืองเขาเอิ้นว่าภาคกลางของลาวเนาะเออคือสะหวันนะเขตนี่แต่เลยไปก็สิเป็นภาคใต้ของลาวเนาะถ้าออกไปทางตะโอยก็สิเป็นแขวงสาละวันครับทุกคนมาฮอดแล้วครับผมจุดหมายปลายทางเฮากะยังบ่ทันฮอดคักแต่เราสิแวะตลาดนิดนึงเพื่อว่าสิซื้อมีดว่าซั่นไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับทุกคนอ๋อนี่แหละครับตลาดเมืองเซโปนครับเห็นบ่บ่ได้ย่างนานแล้วครับตลาดเมืองเซโปนนี่มีโอกาสก็สิแวะย่างตลาดเฮ็ดคลิปตลาดให้ทุกคนเบิ่งอยู่เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเฮิงแล้วมาแต่ขายอาบังได้นี่มาแต่ขายหน่อไม้ <laughs> กำลังสิพากันเมื่อบ้านมาแต่ขายหน่อไม้เนาะน้องแม่เนาะ <laughs> ขายหน่อไม้ครับเดี๋ยวย่างตลาดนิดนึงครับเดี๋ยวไปแวะหาอ่าน้องหลานิดนึงก่อนบ่จักว่าเราสิอยู่บ่เข้าไปให้ทักทายไอ้หลาก่อนไอ้บ่แม่นหลาไอ้หลานครับไปหาไอ้หลานบรรยากาศตลาดครับบ่ได้ย่างเฮิงแล้วโอ้เพิ่นเปลี่ยนแปลงเนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นขุดคลองขุดท่อใหม่เนาะทุกคนเนาะเฮามาย่างตลาดก็เลยแวะมาหาไอ้หลานครับทุกคน
มาบ้านมามัน
ฮะแม่นเธอหยุดอยู่บ่เมื่ออยู่บ่
เอ่อมันมันที่ <laughs> มันที่
สวัสดีคนสวย
สบายดี
เมื่ออยู่บ่
เออมันว่าวันที่สิบสองวันสิมาบ้านอยู่
วันที่สิบสองบ่อ้าวเป็นจั่งใดค้าขาย
แม่ ขายดีอยู่
ขายดีอยู่บ่คนสวยครับน้องบ่าวน้องน้องบ่าวหลาครับ
ไอ้ลาก็มานำบ่
บ่าวหลาบ่มา
เออ
เขากำลังมาเขากำลังสิเข้าบ้านได้เนี่ยนะ
เออ
กำลังสิเข้าอันบ้านอาดอนสบายดีอยู่แต่ว่าน้องบ่เห็นกันเฮิง
เลย
บ่เห็นกันตั้งแต่แข่งเรือพุ่นเนาะแม่นบ่
แม่แม่แม่
เฮามาก็บ่ได้แวะน้องจักเทื่อครับก็เลยแวะมาเล่นนำเพิ่นอยู่ดีมีแฮง
เลย
กินข้าวแซ่บกินข้าวอิ่มเบิ่งครับคนสวยครับเบิ่งยามใดก็สวยเบิ่งแน่ครับเล็บมาสวยแท้เธอเธอเอาไปเฮ็ดหยังมาไปต่อเขาเอิ้นต่อเล็บบ่นี่
แม่น
ป๊าดผู้บ่าวอยู่ใกล้บ่ได้ได้ขูดหน้าบายย้อนได้นี่เห็นบ่เมื่อบ้านอยู่บ่หรือบ่ได้เมื่อเฮิงแล้วตั้งแต่พุ่นน่ะ
<laughs> เออบ่ได้เมื่อเลย
ตั้งแต่มางานแข่งเรือบ่ได้เมื่อเลย
แม่นแม่น
แม่นบ่น้องโอ้ยก็เลยสิเมื่อพักวันที่สิบสองนี่ดวงเฮาบ่ดีว่ะ
<laughs>
ก็ซั่นได้เจอกันแล้วเนาะ
แม่น
ก็สิมาแวะซื้อมีดอยู่นี่ร้านใดเขาขายมีดนะมีดสิเอาไปแล่ปลานะ
มีดบ่ มีดแบบแลปลาเออ มีแต่ทางเข้าตลาด
มีดน้อยๆนั่นไหมมีดน้อยๆมีนะ
มีดน้อยๆมีแต่แบบไปตลาดน่ะ
เขาเขาทั้งหลังก็ได้แม่นบ่
แม่นแม่น
หรือเขาทั้งหน้า
ทางนี้ก็ได้
ทางนี้สิสิใกล้กว่าแม่นบ่
อืมแม่น
โอเคแวะมาทักทายน้องครับก่อนสิเข้าบ้านเพิ่นก็มาเยี่ยมเพิ่นเพราะว่าบ่ได้มาหากันเหิงเติบเนาะน้องเนาะ
แม่น
ไปปากันเด้อบ๊ายบายเจอกันเทื่อหน้าสิมาแวะ
<laughs> เลย
ตลาดครับย่างตลาดครับเลาะหามีดบ่ทันเห็นอยู่สิซื้อมีดไปซอยปลาสั่นเลาะหายังไม่ทันเจอเลย บรรยากาศตลาดครับตอนบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้แหละ มาเลาะซื้อไก่ครับทุกคน มายามใดก็มาซื้อตลาดเรานี่แหละจักซื้อร้านหยังบ่จัก ซื้อไก่ เอาไก่เนี่ย
ไก่บ่
ไก่โตเท่าไรเดียวนี่หกสิบอยู่อะ
ไก่อันนั้นบ่ไก่พันธุ์นะ
แม่น
ตัวหนึ่งห้าสิบห้าพัน
ห้าสิบห้าเอาสองตัวเด้อ
สองตัวเนาะ
เฮาสิขอซื้อบักเพชรนำเนี่ยเด้อ
ไก่พันธุ์เด้อ
โอ้ไก่ตัวละห้าสิบห้าครับเฮามายามใดก็สิมาซื้อแต่นำเรานี่แหละ
ร้านกับห้าพัน
อืมโอ้แล้วนับเงินเป็นแต่สิอ่อนแท้เป็นปึกเป็นปึกเลย ออกจากตัวเมืองเซโปนแล้วครับ ผมแวะซื้อไก่แล้วก็ซื้อมีดครับ อันนี้คือแม่น้ำเซบังเหียงครับผม แม่น้ำนี่ส่วนมากหน้าแล้งเพิ่นสิพากันลงเล่นขายเครื่องดื่มเล่นสงกรานต์อยู่นี่ครับถ้าเป็นหน้าแล้งนะแม่น้ำเซโปนถ้าไปนี่จักหน้อยหนึงก็สิไปฮอดเซโปนเก่าครับเซโปนเก่าอยู่ขวามือเนาะเมืองเซโปนเก่าก็คือเป็นวัดที่อ่าเป็นวัดโบราณครับมีให้เบิ่งครับถ้าจะเข้าไปเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อทุกคนถ้าเฮาเลยแม่น้ำเซโปนมาคือว่าแม่น้ำเซบังเฮียนั้นมาเนาะกะตรงไปนิดนึงก็สิอยู่ขวามือสิมีป้ายบอกทางเลยว่าเซโปนเก่าเนาะก็คือเมืองเซโปนเก่านั่นแหละทุกคน เดินทางครับผมกะสิเข้าไปบ้านอาดอนครับทุกคนครับไปหาอ่าเบาหลาครับผมแล้วก็เบาโกยเนาะกะสิสถิตอยู่หันผู้แหละมื้อนี้มื้ออื่นก็จังสิเข้าไปตาดสะแลนครับทุกคนครับมาฮอดก็มาเจออ่ามาฮอดก็มาเจอหวานใจเบาหลาครับเรากำลังสิซวยเขาพอดีเลยเบาหลานี้ไปหาคุยผู้สาวว่าซาน
มาคุยสาวน้อย
เผาเบาหลาได้มื้อนี้หาคุยสาวหน่อย สามีเธอไปไส
มาคุยสาวน้อย
<laughs> สามีเธอไปคุยผู้สาวหน่อยหยอกๆครับหยอกๆหยอกน้อง
เอาไป
เบาหลาได้เว้าอยู่บ่ซั่นว่าเฮาสิมาน่ะบ่จักซ้ำ
บอกนะ
โอ้อะขึ้นขึ้น
บอกกี้นี่แหละบอกนะ
บอกเมื่อกี้นี่บอกตอนสิไปน่ะ
อืมตอนแต่เช้านี่แล้ว
นี่ครับปุ่น
ประมาณสิบสองโมง
อืมเพิ่นครับเพิ่นกำลัง เขาเอิ้นหยังโดยหยังภาษาบรูเขาเอิ้นหยังนี่
อันนี้นะ
อืมซวยโดยซวยข้าว
อ่ะ <laughs> สบายดาวเอ้ย
ภา สบายโดย สบายโดยนี่คือซวยข้าวแม่นบ่
เลย
สบายโดย ภาษาบรูแถวนี้ก็คือสบายโดยเด้อทุกคนเด้อสบายโดยก็คือซวยข้าวบรรยากาศแบบบ้านๆครับทุกคนมาท่านเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพอดีเลย
มาสิแกงหน่อไม้ให้เจ้านะ
สิแกงหน่อไม้มันบ่
เลย
โอ้น้องสิแกงหน่อไม้สู่กิน ไปกินแต่ของน้องสิไล่หลายว่าซั่นกินของน้องในเด้อว่าซั่นสบายโดย นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของเพิ่นทุกมื้อทุกเว็นก็จั่งซี้แหละเฮานั่นชวนกันว่าเอ่อถ้าเฮาบ่ทันเมือก็ชวนกันไปเก็บเก็บผักกูดเนาะเก็บผักกูดมาผัดกินเนาะ
โดย โดยตามนั่นแหละ
เอาตามนั้นเลยเฮามื้อนั้นเฮาฟิล์มฝีมือเพิ่นโอ้สุดยอดเลยกินผัดผักกูดเอ่อกับข้าวเหนียวเฮ้ยเข้ากันเสยเฮ้ยสุดยอดเลย
แซ่บแล้วเนาะ
แซ่บแม่นแม่นแซ่บเบิ่งครับแล้วเรียบร้อยน้องว่าน้องสิน้องเฮ็ดหยังไว้ท่าเกาะต้มหน่อไม้ต้มแล้วบ่
ต้มแล้วกำลังสิแกง
เพิ่น เพิ่นต้มหน่อไม้เพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่กินเพิ่นว่าเฮาก็สิท่ากินแกงหน่อไม้นำเพิ่นแหละมื้อนี้
อืมหมดไก่กิน <laughs> แล้วเสียเขาอ่ะ
เพิ่นเพิ่นแซ่ข้าวเบื่อมันหยังเกาะแซ่เอาเบิ่งดูหั่น
อืม
เพิ่นแซ่ข้าวเบื่อน่ะเบิดหยังเกาะ
หมดไก่มันกินแล้ว
เบิดไก่กินความหมายก็คือเพิ่นแซ่ข้าวเบื่อไว้แกงหน่อไม้ไก่มันกินเบิดเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นปีนหลังเบิดไก่กินว่าซั่น <laughs> ไก่กินเบิดปลาเพิ่นนี่เด้แซ่ใหม่เด้อน้องๆเนาะบ่เฮิงดอกเนาะเพราะข้าวใหม่มัน
โด แป๊บเดียว
มันข้าวเดียวมันก็นุ่มเนาะ
เนอะสองนาทีก็ได้แล้ว
ไปละครับ สองนาทีเนาะแม่นตี้สองนาทีแม่นได้ว่าซั่นอ่า
<laughs> เอาก็พูดและเจ้าเอามาเปื่อยแล้วก็ได้
เออได้น้องว่าได้ก็ได้ครับไปนำกันอาดลาดเฮาเอาน้องล่ะคนเมื่อกี้นี่ไปไสแล้วฮะ
จ้าไปใช้แล้ว
เสียหันหน้ามามึงดูหั่นคนเมื่อกี้นี่จักไปไสทุกคนเด้อหาบ่เห็นแล้วเด้อคนมึงซวยเขาว่าหั่นนั่นนะหาบ่เห็นแล้ว
นอน
พูนทั้งพูนล่ำแล้วทั้งพูนน้องเติบบ่
เทิม
น้องเทิมเฮาเอิ้นแต่เติบเนาะน้องเทิมครับ
เทิมก็ได้
เติมก็ได้เติบก็ได้
เติมก็ได้
เพิ่มก็ได้
เติมก็ได้เติมแล้ว
เพิ่นตำข้าวเบื่อได้ครับนี่ไผฝากเสือมาให้โต
ลืมซื้อ
ปัญหาของเฮาคือเฮาลืมเอามาลืมเอาเสื้อกันหนาวมาเอาอหลีได้บ่ได้เว้าเล่นนะเฮาน่ะบ่ได้เจอกับน้องน่ะสองเดือนครับทุกคนครับเพราะว่าน้องน้องตั้งบ่อยู่กับที่ที่น้องไปเฮ็ดงานกลับจากเฮ็ดงานก็ไปเอาหลานอยู่บ้านใกล้ๆกับบ้านแกงเหล็กนั่นแหละเฮาจำชื่อบ้านบ่ได้บ้านซุบมี่บ้านซุบมี่อ่าห่างจากนี่ประมาณสิบเจ็ดกิโลบ่น่าสิห่างจากทางแวน่ะสิบเจ็ดหลักพอเฮาเข้าไปสุดก่อนเฮาเข้าไปอ่างานแต่งหลานหลานเบาหลาเบาหลาใหญ่เราไปแต่งได้เมียอยู่หั่นอยู่เมืองวิละครับเป็นบ้านที่เขาฮอนค่ำบ่ได้ค่ำมาแต่ก่อนบ่เฮ้ย
บ่
ฮะคือได้แต่ค่ำเข่าวะได้แต่ค่ำเข่าน้องวะมื้อนี้เพิ่นสิใส่ผ้าถุงให้เบิ่นได้มื้อนี้ให้เบิ่งเนาะ